ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งนะฮะเรื่องการเชื่อมเพื่อนบ้านนะไทยกับเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็น 5-6 ประเทศในอาเซียนแล้วนะครับความจริงแล้วเราก็นับว่าจีนเป็นเพื่อนบ้านด้วย ผมก็พูดกับประธานาธิบดีจีนเสมอว่าถึงแม้ไม่ได้เชื่อมกันด้วยเขตแดน แต่ก็เชื่อมกันด้วย แม่น้ำและสายเลือดนะครับ เวียดนามก็ถือว่าเป็น neighbor ถึงแม้จะไม่ใช่ immediate neighbor แล้วก็ลงไปถึงสิงคโปร์ด้วย ในภาษาที่ ผมพยายามใช้เพื่อไม่ให้ มี connotation อะไรมากในอดีตเนี่ยก็จะเรียกว่ายุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัด นะครับแต่ยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดของเราเนี่ยมันก็มีปัญหาเพราะว่าพอไปเข้าระบบสภาพัฒน์ไม่ทราบสภาพัฒน์อยู่หรือเปล่าต้องขออภัยด้วย กลุ่มจังหวัดที่เราจัดเนี่ยทุกกลุ่มจังหวัดมันเลยมียุทธศาสตร์เหมือนกัน นะฮะคือทางเหนือก็จะมีสมมติเชียงรายเชียงใหม่ลำปางลำพูนแพร่อะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะมีเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ยแต่พอเสนอเข้ามาผ่านมหาดไทยแล้วเข้าสภาพัฒน์เนี่ยทุกจังหวัดก็จะทำคล้ายๆกัน คือจะเป็นศูนย์กลางโอท็อปศูนย์กลางการท่องเที่ยวศูนย์กลางพยาบาลศูนย์กลางอะไรเงี้ยนะครับ คือแทนที่มันจะมีจุดเด่นว่าทางเชียงใหม่ เชียงรายเป็นเมืองหลักเมืองรองนะครับที่ทำกลุ่มด้วยกันแล้วยุทธศาสตร์คืออะไรที่เชื่อมพม่า กับลาวนะแล้วขึ้นไปถึงจีนเพราะว่ายุทธศาสตร์ของเราก็ทำถนนเชื่อมไว้2ทางแล้วอันหนึ่งก็คือ แม่สายขึ้นไปเชียงตุงแล้วก็ไปจิ้งหงซึ่งนั้นพม่าเขาทำในที่สุดเพราะเรามัวแต่ช้าอยู่ส่วนทางด้าน R3 นี่ผมก็ไปริเริ่มทำนะครับแบ่งกันทำกับจีนกับลาว ก็ผ่านทางเชียงของไปที่ห้วยทรายแขวงบ่อแก้วแล้วก็ไปหลวงน้ำทาแล้วก็บ่อเต้นแล้วขึ้นไปจิ้งหงเหมือนกัน ซึ่งเวลานี้กำลังทำสะพานแห่งที่4ที่เชียงของห้วยทรายอยู่ แทนที่ว่าทางแถวแถว มุกดาหารสุวรรณเขตซึ่งไปถึงกวางตรีไปถึงเวถึงดานัง ก็พยายามถามว่าตกลงยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดของเราตรงมุกดาหารตรงกลุ่มนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรนะสุวรรณเขตก็มีสนามบินชัดละดานังก็เป็นเมืองท่าน้ำลึกชัดละ เราเป็นอะไรก็มีคนกระซิบตอบก็ตอนนั้นอยู่กระทรวงต่างประเทศก็ไม่ได้เข้าไปดูทางด้านก็พูดทางด้านภายในมากไม่ได้แต่พยายามถามอยู่เขาก็บอกจะเป็นโลจิสติก แต่จนทุกอย่างมันเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่เห็นมันเป็นยังไงโลจิสติกนะครับหรืออย่างถนนที่ ศรีสะเกษที่เราเชื่อมไปที่เสียมราชเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องเรียกเสียมราชเรียกเสียมเรียบไม่ได้นะเพราะ ว่ามีคนประท้วง แต่จริงๆทั้งโลกเขาเรียกว่าเสียมเรียบนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเราก็ทำช่องสง่ามาลองเวงทำถนนตรงนั้นเข้าไปเพื่อจะให้เชื่อมทางด้านท่องเที่ยวเพราะว่าเรือบินมันแพงมากก็คนท่องเที่ยว อีกหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านที่ไปทางรถยนต์ได้ แต่ว่าพอเราเสร็จขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ทำท่าจะกลายเป็นเมืองผ่าน เพราะยุทธศาสตร์ที่จะเชื่อมจริงๆเรามีปราสาทที่น่าสนใจเยอะนะอาจารย์พิรุณคงทราบดีกับผมแถวนั้นนะครับที่จะคอนเนคกันได้สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอะไรขึ้นมา ดังนั้นจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งก็ยังไม่เป็น จะเชื่อมอารยธรรมขอมกันจะชัยวรมันที่7หรืออะไรก็ยังไม่เป็น นะครับ โรงแรม facility อะไรมันก็ยังไม่มี เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นต้องทำศัพท์ที่ใช้กันมาเนี่ยคือพยายามทำให้มันเป็นกลางๆ ก็เรียกว่าให้มียุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดซะนะครับ กลุ่มทางแถวภูเก็ตเป็นยังไงทางนู้นเป็นยังไงทางนี้เป็นยังไง แต่มันก็ออกมาเป็นอย่างที่ว่าเนี่ย ก็ฝากพี่อ้วนมั้งพี่อ้วนภูมิธรรมว่ายังไงถ้ารัฐบาล จะเอาตรงนี้ ไปซักล้างสมัยนะครับทำให้มันเป็นทำนองคล้ายๆที่ท่านอาจารย์เอกอาจารย์วิรุณพูดได้เนี่ยผมว่าจะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง ประการที่สองเรื่องเขตแดนเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นไอเดียที่ตะวันตกเข้ามา plant ให้นะครับเรื่อง political boundary เส้นเขตแดนทางการเมือง หลังจากที่เข้ามาสร้างให้เราแล้วเนี่ยเขาก็ก้าวข้ามไปหมดนะในยุโรปเวลานี้นั่งรถผ่านไปยังไม่รู้เส้นเขตแดนอยู่ตรงไหนนะครับ ผมคิดว่าเราก็ต้องหัดที่จะก้าวข้ามบางจุดบ้าง ซึ่งมันก็น่าอยู่จะมีอยู่ 2-3 เพราะมิฉะนั้นแล้วเขตเศรษฐกิจชายแดนพวกนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะว่าถ้าจะทะเลาะกันแล้วนี่ก็ทะเลาะกันได้ทุกจุดนะครับ ตรงกัมพูชาความจริงก็มีอีกหลายปราสาทที่เส้นเขตแดนก็พาดอยู่กลางปราสาทนะฮะทางลาวชายแดนแม่น้ำโขงยังไม่ได้คุยกันเลยนะครับ เทาเวกเส้นร่องน้ำลึกในแม่น้ำเนี่ยมันก็เปลี่ยนมากใน 40 ปี เกาะเป็นร้อยๆไร่นะครับคนไทยอยู่วันนี้เป็นของลาว บางเกาะของลาวกลายเป็นของไทย ซึ่งมันอธิบายพี่น้องประชาชนไม่ได้หรอกครับว่า ถ้าตกลงกันได้แล้วคุณต้องเริ่มจ่ายค่าเช่าให้ลาวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะผมว่าเขาก็อยู่กันไปเฉยๆก็แล้วกัน ดังนั้นก็คงจะมีอยู่3หลักว่าถ้ามันตกลงกันได้ก็ตกลง อันที่2คือมันตกลงกันไม่ได้แล้วมันไม่มีอะไรก็ทิ้งไว้ก่อน อันที่3ถ้ามันตกลงกันไม่ได้แต่มันมีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ก็ให้ทำร่วมกัน แล้วก็ทางด้านกฎหมายระหว่างประเทศก็เจรจากันไป เพราะว่าพรมแดนด้านมาเลเซียพม่าก็อังกฤษเป็นคนเขียน ลาวกัมพูชาฝรั่งเศสเขียน มันก็คงใช้เวลาพอสมควร ก็คงน่าจะไปทำนองนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องนี้ที่เห็นด้วยอย่างยิ่งว่าความสัมพันธ์อันดีกับเพื่อนบ้านนั้นควรจะเป็น asset ของไทย นะครับในการที่จะทำให้เราเข้าไปสู่อาเซียน เพราะว่าอย่างที่พูดวันนี้ก็ไปพูดให้ผู้การตำรวจทั่วประเทศฟังนะครับ ก็จะออกเป็นลักษณะอธิบายให้ฟังว่าประชาคมอาเซียนมี3เสาหลักคือ3เรื่อง แล้วก็เริ่มจากกรุงเทพเนี่ยนะฮะแต่ผมก็พยายามพูดให้ฟังว่าจริงๆแล้ว มันจำเป็นที่จะต้องให้ คนไทยเนี่ยมีความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของประชาคม มี sense of ownership ให้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราพูดกันเมื่อกี้ท่านหนึ่งอาจารย์อมรสุประสิทธิ์พูดมากว่า หรืออาจารย์สารสินพูดเนี่ยว่าภาคเอกชนใหญ่ๆก็เตรียมตัวกันพร้อมแล้วล่ะ แต่ปัญหาคือองค์ความรู้ในเรื่องอาเซียนในระดับรากหญ้านะครับ เกษตรกรภาคประชาสังคม ซึ่งจริงๆเขาจะมีคนเป็นคนที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างมากนะครับ จากสินค้าเกษตรที่จะเข้ามาอะไรเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าผมไม่แน่ใจว่าเขามี awareness แค่ไหน แล้วก็ได้มีการเตรียมตัวให้เขามากน้อยแล้วหรือยังผมคิดว่าตรงนั้นเป็นปัญหา คนไทยเองจะมีปัญหาในความรู้สึกของผมนี่คือในเรื่องของการเตรียมใจนะฮะ เพราะว่าเรานี่ผมก็พูดเสมอว่าจะมียีนอยู่อันว่าเราเป็นมหาอำนาจ แล้วเราก็ไม่ค่อยจะไปดูว่าเพื่อนบ้านเขาพัฒนากันไปถึงไหนแล้ว อาเซียนผมไปพูดในหลายเวทีก็ถามบอกว่าในห้องนี้1,000 คน500 คน50 คน ใครเคยไปโบโรพุทโธบ้าง ใครเคยรู้ว่าอินโดนีเซียมีอะไรฟิลิปปินส์มีอะไรลาวมีอะไร ก็ยกมือกันได้หลอมแหลม แต่ถ้าถามว่าใครเคยไปเกาหลีญี่ปุ่นหรือลอนดอนฮ่องกงนี่ก็อย่างน้อยเกินครึ่งห้องนะฮะซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่เขาทำ survey นะครับ awareness ของไทยต่ออาเซียนนี่ก็ที่8นะฮะ ลาวกัมพูชาลาวในที่1นะครับ ธงอาเซียนที่จะชักคู่กับธงชาติไทยเนี่ยเขาก็ชักกันแล้วทั้งนั้นนะฮะในประเทศเราเรื่องง่ายๆเลยเนี่ย เมื่อ 3-4 เดือนที่แล้วก็ถามเพื่อนฝูงที่กระทรวง ก็บอกกำลังหล่อเสาอยู่นะฮะ เราก็จะมีเรื่องแบบนี้ก็ประมาณมาช้าอะไรมาซึ่งก็จริงอยากจะสารสินว่าถ้าอยู่เฉยๆมันก็ไปให้มันได้ก็คงยัง มันก็ awareness ตกไปที่8มันก็ยังไม่ถึง10นะฮะมันก็ยังมีอีกหลายอันที่มันก็ยังตกไปได้อีก แล้วเราก็อยู่ของเราไปได้ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเราจะ catch up ขึ้นมาให้มันเป็นประโยชน์โพดผลกับพี่น้องประชาชนในวงกว้างก็คงจะต้องทำอะไรมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตที่1ข้อสังเกตที่2คร่าวๆเลยผมดูจากที่หลายๆท่านพูดมาเนี่ย ผมว่าสิ่งที่เราขาดเนี่ยคือเรื่องยุทธศาสตร์นะฮะ เราไม่ค่อยมียุทธศาสตร์ของเราต่ออาเซียนแล้วเราก็ไม่สามารถผลักดันให้อาเซียนมียุทธศาสตร์ต่อใคร ยกตัวอย่างเช่น อุรุสุประสิทธิ์พูดหลายอย่างเรื่องการเงินซึ่งผมว่าสำคัญนะฮะเราควรจะมียุทธศาสตร์เกี่ยวกับเรื่อง Asian Financial Architecture สถาปัตยกรรมทางการเงินของเอเชีย ที่เราจะผลักดันผ่านอาเซียนอาเซียนบวก3คือจีนเกาหลีใต้และญี่ปุ่น ซึ่งอันนี้เขาก็ให้เราเป็นโรที่สำคัญแล้วจีนเนี่ยเขาอยากจะ มีบทบาทนำในเรื่องนี้แต่นำโดยให้ไทยอยู่ข้างหน้านะฮะซึ่งอันนี้ก็มีประสบการณ์จริงหลายอย่างว่าบางทีบางเรื่องเราก็จริงๆจีนนั่นแหละจะเป็นคนเสนอแต่บอกให้เราเป็นคนพูดเพราะว่าไทยนี่ คล้ายๆว่าอย่างน้อยสมัยก่อนเพื่อนเยอะนะครับ พูดไปแล้วก็ไม่ค่อยมีใครรู้สึกว่าเป็นการคุกคามแต่ถ้าจีนเสนออะไรแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันน่ากลัวมันอึกทึกครึกโครม จะให้บรูไนเสนอมันก็จะไม่มีคนฟังเพราะเล็กไปก็ไทยเนี่ยกำลังดีเข้ากับใครก็ได้หมดใครคู่ไหนเขาทะเลาะกันเราก็เป็นเพื่อนกับเขาทุกคู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นจีน กับญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นปากีสถานอินเดียไม่ว่าพยัคฆ์เขมินีแลมกับรัฐบาลคล้ายๆผมมาเจรจาในเมืองไทยก็มายกเว้นช่วงหลังๆที่เราตัวเราไม่ค่อยจะรอดเนี่ยนะฮะแต่ว่า ช่วงที่ผ่านมานี่ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่เข้าทุกคนได้แต่เราไม่ค่อยมียุทธศาสตร์ตรงนี้นะครับ ยุทธศาสตร์ ในเรื่องการเงินก็ไม่มี ยุทธศาสตร์ในเรื่องที่เขาที่หนังสืออาจารย์อเนกค่อนเล่มเป็นเรื่องของ บูรพาภิวัตน์เนี่ยนะฮะว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างในเอเชียกลาง อะไรเกิดขึ้นบ้างในเอเชียใต้ และอะไรเกิดขึ้นบ้างทางระเบียงอิสลามเนี่ย คือเราก็ไป classify เพื่อนเราที่เลยพม่าไปจนถึงตุรกีว่าแขก เพราะฉะนั้นแล้วจากตุรกีไปถึงจะเรียกว่าฝรั่ง เราก็เลยไม่ค่อยจะเข้าใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างแขก ซึ่งเรารวมเป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยว่าเขาทำงานกันได้อย่างไร เพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงกับเรื่องท่อแก๊สทั้งหลายนะครับ ซึ่งมีอยู่หลายอัน จากอินเดียไปยังตุรกี เหล่านั้นคือ politics of oil ทั้งสิ้น รวมทั้งสงครามอิรักด้วย แต่ผมว่าไทยไม่มียุทธศาสตร์ในเรื่องการเมืองเรื่องพลังงาน ซึ่งอันนี้ก็เคยพูดมาตั้งนานแล้วนะครับ ว่าจะทำอย่างไร การที่สมมุติว่าอิหร่านปิดไอ้ช่องแคบที่ว่าเนี่ย เราถามสัมภาษณ์กันหลายคนนะครับ ผมก็ฟังดูแล้วยังงงๆอยู่บอกว่าโอ้ก็ไม่เป็นไรหรอกมันมีเรือมีน้ำมันอยู่ในเรือที่ลอยอยู่ เราก็จะรีบเรียกซื้อเข้ามา นะฮะก็ได้แม่ค้าเนี่ยนะฮะที่เขาจะแวะเข้ามาขายขนมเรา ซึ่งประเทศอื่นเขาก็คงจะมีเงินและมีพลังในการซื้อเหมือนกัน ในขณะที่จีนเนี่ยมี energy security ในแอฟริกามากมาย ในเอเชียกลางมากมาย แล้วก็เชื่อมโยงอะไรกันเยอะแยะ แล้วก็อเมริกาก็ต้องพยายามมากันที่จอร์เจียกันอะไรกันไว้ มันเป็นเกมสำคัญมากทำกันมานาน ซึ่งเราไม่เคยทำเรื่องพวกนี้เลยนะครับในช่วงที่ผ่านมา as ประเทศไทยก็ไม่ได้ทำและทำผ่านอาเซียนก็ไม่ได้ทำเรื่องที่ 3 นอกจากเรื่องการเงินเรื่องน้ำมัน เรื่อง politics of food เนี่ย เรื่อง energy เรื่อง food security นะครับ เรานี่มีอำนาจต่อรองด้วยซ้ำที่เคยไปต่อเรื่อง politics of oil ด้วย ซึ่งเราก็ไม่มียุทธศาสตร์ตรงนี้ แล้วก็ยุทธศาสตร์ที่จะ ผลักดันอยู่ในอาเซียน ครับก็ แล้วก็ประการถัดไปก็คือว่าเราไม่ค่อยได้ศึกษาครับว่าประเทศที่เขาสำคัญต่ออาเซียนเนี่ยเขามียุทธศาสตร์อะไร อินเดียเขามองมหาสมุทรอินเดียอย่างไร จีนนะครับเราก็เข้าใจมาตลอดว่าเขาใช้ยูนนานเชื่อมกับเรา จนปี 2000 อะไรนะ 2007 2008 มั้งท่านอาจารย์สารสินที่เขาเสนอให้แผนเป่ยปู้เนี่ย Gulf Cooperation ขึ้นมา โดยใช้ 1 แกน 2 ปีก มีหนานหนิงเชื่อมสิงคโปร์ แล้วก็ 2 ปีก อันหนึงเป็น GMS อันหนึงเป็นพวกอยู่ในทะเล ผมคุยกับ professor หวังกวางหวูที่สิงคโปร์เนี่ยก็ยังบอกว่า เอ๊ะหรือจีนเขาเปลี่ยนยุทธศาสตร์เขาละเขาเชื่อมเรา Southeast Asia เนี่ยโดยแผนเป่ยปู้ แต่ยูนนานนี่เขาเชื่อมไปทาง พม่าบังคลาเทศอินเดีย ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องปรับวิธีคิดกันใหม่ เพราะของเรานี่ก็ยังยูนนานกันอยู่นะฮะเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ศึกษายุทธศาสตร์ของประเทศต่างๆ ซึ่งยุทธศาสตร์มัน evolving นะมันวิวัฒน์เนี่ย นอกจากไม่ศึกษาแล้วเนี่ยเรายังไม่ค่อยได้ตามว่าเขาเดินกันไปถึงไหน ยุทธศาสตร์ของในอาเซียนกันเองว่าเขาคิดยังไงกับอาเซียนเนี่ยนะครับ ผมก็หวังว่าจะมีคนทำ ในแวดวงวิชาการเนี่ยถ้าจะหาผู้เชี่ยวชาญอเมริกาอังกฤษนี่คงอาจารย์อเนกกับผมก็คง list ชื่อกันมาได้ภายในเวลา 10 นาที จะหาผู้เชี่ยวชาญในประเทศอาเซียนการเมืองการปกครองวัฒนธรรมคงคิดกันนานนะครับว่าจะหาสัก10 คนมาแต่ละประเทศเนี่ยจะหาได้อย่างไรนะครับ ประการสุดท้ายที่ขอใช้เวลาตรงนี้ก็คือว่าผมคิดว่าอาเซียนเนี่ย มันก็คงเป็นคล้ายๆท่านอาจารย์สารสินพูดนะมันก็ผมว่าเป็นอาเซียน way community นะ จะว่ามันไม่มีอะไรซะเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่ มันก็มีความร่วมมือทางเศรษฐกิจคือเราจะทำร่วมกัน3เรื่องนะครับ3หลักก็คือทำกัน3เรื่องเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเมืองความมั่นคงแล้วก็เรื่องสังคมวัฒนธรรม ก็คือเราไม่ได้ทำทุกเรื่อง เราเป็นประชาคมที่ไม่ได้ทำทุกเรื่อง EU เป็นประชาคมที่ทำทุกเรื่องนะกรีซมันถึงอยากจะออกอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าพอทำทุกเรื่องแล้วเนี่ยจะลดค่าเงินก็ลดไม่ได้เพราะเป็นยูโรจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ เราก็ต้องบอกเราทำ3เรื่องนะครับใหญ่ๆนั้น3เรื่องนั้นก็มีบางเรื่องที่มันเป็นจริงเป็นจังอย่างเรื่องเศรษฐกิจมันลดภาษีมันลด NTV มันลดอะไรต่างๆนานาเปิดให้มาลงทุนได้มากขึ้นอะไรมากขึ้น บางเรื่องมันก็ทำไม่จริงจังเท่าไหร่อย่างเรื่องบอกว่าจะร่วมมือเรื่องภัยพิบัติเรื่องหมอกควันเรื่องอะไรของเรามีหมอกควันก็ไม่เห็นใครคิดจะมาช่วยเรา อินโดนีเซียมาเลเซียเจอหมอกควันเป็นเดือนๆเราก็ไม่เคยคิดจะไปช่วยเขานะฮะอาเซียนเนี่ยค่อนข้างจะที่ผ่านมาเป็นเวทีของข้าราชการ กับรัฐมนตรี เพราะฉะนั้นนี้อธิบายได้ว่าทำไมคนถึงไม่มี sense of community ไม่มีความรู้สึกความเป็นประชาคมอยู่ในหัวใจ เพราะว่าไม่ทราบว่าเขาไปทำอะไรกันมาไอ้พันกว่าครั้งที่ต่อปีเนี่ยก็ข้าราชการประชุมกันนะครับ ถ้าเผื่อว่าได้มีไอ้การมีส่วนร่วมในกระบวนการตัดสินใจมาตั้งแต่ต้นเนี่ยประเด็นเหล่านี้เราก็จะไม่มีการพูดถึง มันก็จะมีคำตอบอยู่ในตัวมันว่าได้มีการทำ hearing มาแล้วว่าในเรื่องสุขภาพควรจะเปิดเสรีการลงทุนแค่ไหนนะเราไม่เปิดให้ทั่วโลกแต่อาเซียนเข้ามาลงทุนตั้งโรงพยาบาลได้ไหมอาเซียนลงมาลงทุนตั้งโรงเรียนได้ไหมอาเซียนมาสอนหนังสือในไทยได้ไหมไม่เปิดให้ฝรั่งเต็มที่เปิดให้อาเซียนได้หรือเปล่าสถาปัตย์เป็นยังไงวิชาชีพยังไง ซึ่งเวลานี้เขากำลังทำนะฮะคือประเทศไทยก็มีพัฒนาแบบสมัย 20-30 ปีที่แล้วที่ผมก็ทำเรื่อง trade เรื่องอะไรเนี่ยเราก็จะตกลงก่อนแล้วไปศึกษาทีหลัง นะฮะ ตอนหลังนี้เราก็พัฒนาขึ้นมามากนะใช้เวลา 30 ปีคือเจรจาไปศึกษาไป นะเราคงจะใช้เวลาอีก 30 ปีที่จะศึกษาให้เสร็จแล้วค่อยไปเจรจา นะซึ่งยุโรปอเมริกาออสเตรเลียนิวซีแลนด์รวมทั้งจีนด้วยนะครับเขาศึกษากันเสร็จหมดแล้วคือเขารู้ว่า in dollar and cent เนี่ยเขามีอะไร แล้วเขาก็มียุทธศาสตร์จะเจรจาซึ่งประกาศได้ แล้วก็มีกลยุทธ์คือ tactic ในการเจรจาซึ่งเป็นความลับนะของเรามันยังแค่เวลานี้คือเวลานี้ที่กำลังพูดกันอยู่เนี่ยเขาก็เจรจาเปิดเสรีการค้าบริการนะครับคืออยู่เป็นรอบที่ 8 แล้วนะฮะแล้วก็เขาก็คงรับฟังความคิดเห็นกันอยู่นะในภาคเอกชน แต่ผมว่าความเห็นของภาคประชาสังคมเนี่ยมันยังไม่เข้าไป เท่าที่ควร ประเด็นที่ 2 ที่อยากจะเรียนคือว่าไอ้ประชาคมอาเซียนเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วผมเป็นรัฐมนตรีอยู่ตอนนั้น คือมันตกใจตอนได้ 9/11 เดิมอาเซียนเนี่ยมันมี Vision 2020 อยู่นะวิสัยทัศน์ 2020 ซึ่งไม่มีใครรู้แปลว่าอะไร ไปถามรัฐมนตรีอาเซียนทั้ง Sectoral Minister นะพี่อ้วน10 ประเทศก็ตอบคนละอย่างสองอย่างปาสกาลามีมันงงจะตายเพราะมันนามธรรมมากนะครับ ทีนี้พอเกิดไอ้ 9/11 ปังเนี่ยมันประชุมเอเปกที่เซี่ยงไฮ้ปลายปีนั้นพอดีแต่ผมจำได้บุชหูจินเทาปูตินทุกคนบอกเลยว่าเราต้องไม่เป็นเหยื่อของผู้ก่อการร้าย เพราะฉะนั้นไอ้การเปิดเสรีในเอเปกซึ่งมัน 21 เขตเศรษฐกิจมันใหญ่กว่าอาเซียนเยอะ มันก็เลื่อนเข้ามาประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยมันเลื่อนจาก 2015 หรือ 2010 ประเทศกำลังพัฒนาจาก 2020 เหลือ 2015 อาเซียนซึ่งอยู่ในนั้น 7 นะฮะ 7 อาเซียนอยู่ในเอเปกก็เลยตกใจว่าไอ้กลุ่มที่ใหญ่กว่าเนี่ยมันเปิดเสรีเร็วกว่าเราเนี่ยแล้วมันเขย่งกันยังไง เนี่ยครับก็เลยไปกวาดเอาไอ้ของที่มีอยู่แล้วเนี่ยขึ้นมา ดังนั้น AEC เนี่ยมันก็ไปกวาดเอาของที่มีอยู่แล้วขึ้นมานะอาจารย์ มันไม่ใช่ว่าเริ่มขึ้นมาใหม่ ก็ไปเอา AFTA เขตการค้าเสรีอาเซียนมา ไปเอาการเจรจาบริการตั้งแต่ปี 37 มา ไปเอาเขตการลงทุนที่คุณหมอหรือใครบอกว่ามาตกลงกันแล้วต่างคนก็ต่างมาแย่งกันลงทุนไม่ได้แบ่งกันจริง ก็เอาพวกนั้นนะฮะมาตกแต่งใหม่ แล้วก็มีเรื่องไอ้การเมืองความมั่นคง ซึ่งมี AIF อยู่แล้วมาตกแต่งใหม่ แล้วก็เรียกว่าเป้าหมายคือประชาคมอาเซียน ซึ่งมีอยู่ 3 เสาหลักแปลว่า 3 เรื่องนะครับ อันนี้ก็คือที่มาของมัน ซึ่งมันก็มาจากอาการตกใจซะมากกว่านะครับ ว่าคนอื่นเขาไปกันแล้ว แล้วก็กลุ่มใหญ่มันจะเสรีเร็วกว่ากลุ่มเล็ก ก็เลยเดินมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็มีที่มาของมันเหมือนกันแต่ที่มาอย่างแบบตกอกตกใจ หมอหลวงสุประสิทธิ์ถามเกี่ยวเรื่องยุทธศาสตร์ จริงๆ รัฐบาลเขาก็มีฮะเขาเรียกกรรมการแห่งชาติ ประเทศไทยชอบมีกรรมการแห่งชาติ ซึ่งคนที่เป็นรองนายกอะไรกันมาก็ทราบดีนะครับ ก็คือประชุมมีคนมาประชุม100 คนอะไรแบบนี้ แล้วก็นานๆประชุมกันที แล้วเขาก็จะมีอนุกรรมการด้านต่างๆนะครับ แล้วก็มีแผนสภาพัฒน์อยู่ แต่มันไม่มีพลังขององคาพยพของรัฐ ที่จะดึงยุทธศาสตร์เหล่านี้มาด้วยกัน คือผมเชื่อว่าไอเดียที่เราพูดกันอยู่เนี่ยมันก็มีในอนุกรรมการนั้นอนุกรรมการนี้ มีแผนกระทรวงนั้นแผนกระทรวงนี้กระทรวงศึกษาเขามีแผนยุทธศาสตร์ ปรับการศึกษาของอาเซียน ทุกกระทรวงก็มี แต่ว่าไอ้บูรณาการของมันกับการที่เราจะ execute มันเนี่ยมันไม่มี คือทุกคนพูดเสร็จแล้วแม้กระทั่งภาครัฐนะฮะพูดเสร็จแล้วมันก็อยู่แถวๆตรงนั้น มันก็คงจะต้องนำโดยอะไรสักอันหนึ่งก็ฝากพี่อ้วนอีกนะฮะ <laughs> ในรัฐบาลที่จะนำและทุกองค์คาพยพเดินไปด้วยกัน ก็ไม่อยากยกตัวอย่างจีนนะฮะจะมากไปแต่อีกหลายประเทศเขาก็ทำมาได้อย่างนี้ อย่างสิงคโปร์เนี่ยผมยกตัวอย่างหนึ่ง คณะรัฐมนตรี inner เขาเนี่ยจะคุยกันเรื่องยุทธศาสตร์เนี่ยอาทิตย์ละ2 ครั้ง นะก่อนเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างแท้จริงเนี่ยเขาจะคุยกันประมาณ 45 นาที แล้วก็ไม่ต้องมีเอกสารอะไร ก็มีคนมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้อินเดียประกาศอะไร วันนี้บริษัทนู่นทำอะไรวันนี้แล้วมีผลอะไรกับสิงคโปร์ยุทธศาสตร์ต้องปรับไหมจะเดินยังไง ซึ่งอันนี้เราไม่มีโอกาสทำของพวกนี้กัน ก็คือตอบสั้นๆว่า มันก็มีคนพูดเรื่องยุทธศาสตร์เหมือนกัน แล้วมันก็มีคณะกรรมการแห่งชาติเรื่องอาเซียน มีอนุกรรมการของอาเซียนของไทยนะฮะ แล้วก็มีคณะทำงานของรายกระทรวงอยู่ แต่มันไม่มีพลังที่จะดึงไอ้องค์คาพยพทั้งหมดของภาครัฐเนี่ยออกมา drive ให้มันเป็นยุทธศาสตร์ได้